เอฟ ซี ช่อง YouTube ขอมาครับ จัดให้ครับดูภาพใหญ่ หุ้นตัวนี้พื้นฐานดีนะ เอาชื่อเต็มไหม บริษัทไทยออยล์ครับ <laughs> ผลิตน้ำมัน โรงกลั่น โรงกลั่น ท็อปเข้าตลาดแนวรับอยู่ สามสิบเก้า ทำไฮสูงสุดอยู่ เก้าสิบเก้าจุดห้า ไม่ถึงร้อย แหม จะเอาให้แตะร้อยก็ไม่ได้เนาะ ปรับฐานปี สองพันแปด ที่มีวิกฤตแรงๆอะครับ สิบเจ็ดบาทเก้าสิบ ตังค์ ขึ้นไปทำไฮ แปดสิบเจ็ดจุดสองห้า ไม่ผ่านแนวนี้นะ ไม่ผ่าน เก้าสิบเก้าจุดห้า นะ ย่อมา สี่สิบเอ็ด ครับ ไม่หลุดแนวรับนี้ ไม่หลุด สามสิบเก้า นะ โห เหลือบาทเดียว ขึ้นไปทำไฮสูงสุดอยู่ หนึ่งร้อยสิบ บาท โอ้ อันนี้ไปหลักร้อยนะ ไปหลักร้อยนะ ตีเป็นเส้นเขียวไว้เลย แนวต้านสำคัญนะครับ ปรับฐาน circuit breaker อยู่ ยี่สิบห้าจุดสองห้า ไม่หลุด สิบเจ็ดจุดเก้า ถือว่าจบรอบสวยนะครับ ตีเส้นเทรนเส้นกดจาก หนึ่งร้อยสิบ มา ยี่สิบ กว่าๆครับ ตีมาเรื่อยๆครับ จะกี่เส้นก็ใส่ไปครับ พอได้เสร็จปุ๊บ ปรับเป็น day ครับ ไปเพิ่มเส้นที่ day ก็ได้ครับ จัดทรงเส้นเทรนก่อนนะครับ ขยายก็ได้ครับ ให้มันจัดง่ายๆครับ ดึงเส้นนี้มาก่อนนะครับ แล้วปรับเส้นนี้ให้ได้ก่อน อ่า แล้วก็ดึงเส้นนี้ถอยไปแปะครับ โอเค ย่อครับ เห็นไหมว่ามันยังต้องเพิ่มอีกเส้นหนึ่งเพื่อดูการ rebound เพื่อให้เข้าไปใกล้ ยี่สิบห้า ครับ แนบเข้าไปปุ๊บ เกินเกิน เห็นหัวข้างบนไหมเกิน ต้องแนบหัวนี้นะครับ ย่อมาครับ เส้นเทรนเส้นกดบอกว่าหุ้นตัวเนี้ยจะเริ่ม rebound แถวแถวสามห้าสี่สิบ ขนาด rebound ไปชนยังย่อเห็นปะการชน สองร้อย วันครั้งแรกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ผ่านมันจะย่อก่อนนะครับ แล้วก็เส้นเทรนเส้นกดเส้นสองบอกว่าประมาณ หกสิบอะจะเริ่มขึ้นดี แต่ถ้าขึ้นดีๆโน่นต้องเลย เจ็ดสิบ ขึ้นไปนะครับ แต่เส้น สองร้อย วันบอกว่าไม่ต้อง ดูแค่นี้เนี่ย ดูเนี่ยผ่าน สี่สิบ สี่สิบห้า ขึ้นไปเนี่ย สี่สิบห้า ขึ้นไปเนี่ยขึ้นแบบแข็งแรงแล้วนะครับ แต่การขึ้นไปทุกครั้งนะครับ ขึ้นไปตรงเนี้ย มันชนแนวต้านนี้เห็นปะเนี่ยแนวต้านเนี้ยเนี่ยคือกลุ่มแท่งเทียนมันเป็นร้อยๆแท่งครับ มันจะไม่ย่อเลยเป็นไปได้ เพราะว่าตรงเนี้ยคือมันเป็นกลุ่ม คนที่ถือทุนแถวเนี้ย แล้วเขาติดอยู่นาน กิดอยู่กี่เดือนกี่ปีล่ะ ถูกไหม เขาก็ต้องเทมาตรงนี้แล้วย่อเป็นธรรมดาครับ เรารู้แล้วล่ะว่าท็อปเนี่ยเห็นไหม มันเหนือเส้น สองร้อย วันถูกปะ แต่ถ้าหลุด ห้าสิบสองจุดสี่ห้า อาจจะปรับตัวย่อเป็นขาลงอีกรอบได้นะนะครับ เราก็อ่านแนวรับแนวต้านครับ แนวรับแรก ห้าสิบสาม เหลือบาทเดียวนะ พรุ่งนี้จะถล่มยังไงเดี๋ยว วันนี้อัดคลิปวันที่ สิบห้า ด้วย วันครอบครัววันสงกรานต์นะครับ แต่ไม่ได้ไปไหนครับ โควิดครับ แนวรับ ห้าสิบสาม นะครับ และ ห้าสิบจุดห้า นะครับ แนวต้านแรก ห้าสิบเจ็ด กลมๆเลย แนวต้านที่สอง หกสิบสองจุดสองห้า นะครับ แนวต้านที่สาม หกสิบหก ผ่าน หกสิบหก ไปได้เนี่ย โห สบายสบายครับ ชิวๆเลย เดี๋ยวผมจะบอกว่า หกสิบหก มันย่อเพราะอะไรเนาะ สรุปแผนท็อปครับ แนวรับ ห้าสิบสาม กับ ห้าสิบจุดห้า เนี่ยไม่ควรหลุดแล้ว เพราะว่าถ้าถ้าเกิดหลุด ห้าสิบสองจุดสี่ห้า เนี่ย มันจะปรับตัวย่อเป็นขาลงอีกพักหนึ่งนะครับ หรือว่าออกข้างอะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้ตลาดมันไม่ค่อยดีไง คือหุ้นทุกตัวจะดีให้ตายยังไงครับ ถ้าตลาดลงอ่ะมันก็ลงครับ เพราะนักลงทุนมองขายมากกว่าซื้อไง ถูกไหม แต่ถ้าผ่าน ห้าสิบเจ็ด หกสิบสอง หกสิบหก ได้ครับ โอกาสกลับขาขึ้นได้ครับ แต่ถ้ากลับขาขึ้นแข็งแรงแข็งแรงมากๆเนี่ยต้องผ่านตรงนี้ เนี่ย ดัก เจ็ดสิบ อัพขึ้นไปเนี่ยนะครับ จะดูดีหน่อยนะครับ แผนท็อปก็ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าคนคนรู้ไทยออยล์นะ คนรู้ไทยออยล์นะครับ ผมว่าเขาเขาถือ เขาถือมากกว่าขาย ลงมาเขาก็สะสมนะครับ สะสมอาจจะแบบว่าสมมุติทุนไม้แรกอยู่ หกสิบ อ่ะ ไม้สอง ห้าสิบห้า ไม้สาม ห้าสิบ ไม้สี่ สี่สิบห้า คือคนเรามันมีเงินเดือนทุกเดือนถูกไหม คุณมีเงินเดือนไหม คนเรามันมีเงินเดือนทุกเดือนครับ มันก็แบ่งตรงนั้นมาก็ได้ครับนะครับ แบ่งตรงนั้นมาสะสมหุ้นตัวนี้ก็ได้ครับ แต่ท็อปเนี่ยเขาเป็นหุ้นอะไร หุ้นน้ำมัน หุ้นโรงกลั่นอะไรเงี้ย มันก็รวมกับกลุ่มปอด้วยนะ ปอท พี ที อี พี พี ที จี ซี อะไรประมาณเนี้ย คุณก็ต้องเลือกตัวเดียว เพื่อมาสะสมในพอร์ตนะ ไม่ใช่โอ้โห เอาทุกตัวตัวละร้อยหุ้น โอ้โห เดี๋ยวหุ้นขึ้นไปเดี๋ยวก็รวยตายนะครับ ประมาณนี้นะครับ เน้นจำนวน เน้นจำนวนแล้วหุ้นตัวเดียว สะสมไปครับ ดูภาพใหญ่ของท็อปครับ อ่ะ ผมให้ดู cycle นี้ คุณไม่ต้องไปมองอดีต คุณมองแค่นี้ นี่ คุณมองแค่นี้ ถึง แค่นี้ มองแค่นี้พอนะ คุณเห็นอะไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยัง ว่ารอบเนี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันกี่บาท ถ้าขี้เกียจคำนวณเอาไฟโววางก็ได้ครับ หุ้น TOP เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ หกสิบเจ็ดจุดหกสาม เห็นไหม ว่ามันขึ้นมาใกล้มากๆ มันขึ้นมา หกสิบหก แล้วย่อครับ เพราะว่าส่วนใหญ่อะ การที่ขึ้นมาครึ่งหนึ่งของ cycle หุ้นตัวเนี้ยครับ มันก็ถือว่าเยอะแล้ว มันเป็นเป้าแรกได้ มันอาจจะมีการ take กำไรเป็นบางส่วนได้ แล้วมันจะย่อมาแถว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 ห้าสิบเจ็ด หรือว่า สี่สิบห้า อันนั้นเรายังไม่รู้ไง ตรงนั้นก็เราก็มาเก็บอีกรอบครับ เราเก็บอีกรอบสำหรับคนที่ take กำไรไปแล้วหรือคนไม่มีอะไรเงี้ย ก็เก็บได้ครับ แต่ไม่ใช่ว่า เฮ้ย ไม้แรก หกสิบ ไม้สอง ห้าสิบเก้า ไม้สาม ห้าสิบแปด ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ หุ้นระดับนี้นะ หุ้นระดับนี้นะ การระยะย่อเนี่ยคุณต้องเผื่อเลย ห้าบาท สิบ บาท ประมาณนี้ ไม้แรก หกสิบ ไม้สองอาจจะ ห้าสิบห้า หรือไม้สองอาจจะ ห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ แต่ถ้า อ้าว สมมุติ เฮ้ย ไม่ย่อว่ะ ที่ดูไว้มันไม่ย่อ สมมติไม้แรก หกสิบ ไม้สองก็ต้อง หกสิบสาม หกสิบห้า คือต้องเร็วหน่อย ถ้าเกิดหุ้นขึ้นต้องเร็วหน่อยนะครับ ต้องอาจจะเป็นเปลี่ยนเป็นระยะเบรก สามบาท ห้าบาท ไม่ใช่ไปรอ ห้าบาท สิบบาทอยู่ครับ มันก็ทุนสูงถูกไหมครับ ก็จะประมาณนี้ครับ คงไม่มีใครไปกระโดดเข้าตอน หนึ่งร้อยสิบ นะ ถูกไหม หนึ่งร้อยสิบ คือจุดขายนะครับ มองดูแล้วก็ต้องดูด้วยนะนะร้อยแผน TOP ประมาณนี้ครับ